สนับสนุนโดยน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดกลิ่นพิงสมูท กาแฟสดรสพรีเมียมออลคาเฟ่
เย้ ช่วงที่สองนะคะสนับสนุนโดยน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดกลิ่นพิงสมูทและเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
ครับผมถ้าพูดถึงรายการอลหม่านจานใหม่คือรายการแข่งขันทำอาหาร
อืม ถูกต้องค่ะพี่เป๊ก
ฉะนั้นก็ต้องมีเครื่องปรุงต้องมีวัตถุดิบ
อ่า
มีเยอะหรือมีน้อยครับป้ายครับ
ต้องบอกว่าวัตถุดิบของเรามีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็แค่เก้าสิบอย่าง
โอ้โห เยอะขนาดนี้อ่ะขนมาแทบจะทุกหมู่บ้านขนาดนี้
ถูกต้อง
ขอเชิญพบกับ เก้าสิบแผ่นป้ายวัตถุดิบของเรา
โอ้
โอ้โห
เก้าสิบอย่างเลยเหรอ
เก้าสิบอย่าง
ผู้ชายมาจากไหนวะ
ตกใจอะไรขนาดนั้น
และกติกาในการเลือกวัตถุดิบ เก้าสิบ ชนิดมีดังนี้ข้อหนึ่งจะต้องตอบคำถามจากรายการทั้งหมด สาม ข้อ ข้อ สอง ผู้ตอบถูกและตอบก่อนจะได้เปิดป้าย ห้า แผ่นป้าย ส่วนผู้ที่ตอบผิดจะได้เปิดเพียง สาม แผ่นป้าย ข้อ สาม ในกรณีที่มีการตอบถูกเหมือนกัน คนที่ตอบก่อนจะมีสิทธิ์เลือกป้ายก่อน และที่สำคัญคำถามข้อที่หนึ่งถ้าใครตอบถูกและตอบก่อนจะมีสิทธิ์เลือกคณะกรรมการมาเป็นที่ปรึกษาแต่ไม่มีสิทธิ์ช่วยทำอาหารนะครับ
ผมเป็นพิธีกร
คุณคะ
ครับพี่ชมพู่
ทีมงานไม่คิดจะแกะพลาสติกให้เลยเหรอคะ คือใหม่มากเลยใช่ไหม
โอ้ยขอโทษแทนทีมงานด้วยนะคะ
วันนี้มันเป็นรายการโฉมใหม่นะฮะโอลกะโอลมาจานใหม่กลับมาอีก
โอ้ย
อ้าว
เปิดไม่ออก
ใหม่ทุกอย่าง
อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่เป๊กจะอ่านคำถาม
คำถามแรกถามว่า แปะกัว คือชื่อเรียกของอะไรผมมีช้อยให้
แปะกัวนะคะ
ข้อ A แปะก๊วย ข้อ B ชมพู่ ข้อ C มันแก้วครับ
อ่าแปะกัวเป็นชื่อเรียกของอะไร
เฮ้ยโอ้โหพลิกตอบก่อนเลยนะฮะ
อันนี้แปะก๊วยแปะก๊วยไง
ไม่ออก
แปะ
ก๊วย
แปะ
อันนั้นเป๊ะ
เขียนเขียนไม่ออกครับ
เอออย่างนั้นแหละค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับ
ข้อ A
A แปะก๊วย
แปะก๊วยชมพู่แล้วก็
มันแก้ว
เห็นไหม พี่มัมทำเป็นไม่สนใจแต่เขารู้ทุกอย่างนะครับ
พลิกมาเลยค่ะพลิกเลยพลิกเลย
อ่าทุกคนตอบคำถามแล้วนะฮะ
เอาไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
แต่ละคนตอบไม่เหมือนกันเลย
คนที่ตอบคนแรกนะพลิกมาก็คือพี่ชมพู่
ค่ะ
พี่ชมพู่เลือกตอบว่า
แปะก๊วย มันเป็นอาจจะเป็นคำเพี้ยนมา ชื่ออะไรนะ
แปะกัว
แปะกัวเรียกมาแปะกัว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 แปะกล้วยแปะกล้วยแปะกล้วย
อ๋อเป็นไปได้
คุณอาร์ตคุณตอบ
ตอบว่า
มันแก้วครับ
มันแก้วนี่เขามีภูมิความรู้มานะครับว่าแป๊ะกัวมันผวนจากผันจากจีนมาเป็นแปะก๊วยทำไมคุณเลือกมันแก้วฮะ
อ้าวก็นี่ไงแปะกัวแปะกัวมังแก้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากจะเห็นคำตอบอันนั้นน่ะ
คนนี้ดีกว่า
ทีมสีเขียว
ทีมสีเขียวบ้างครับ
ตอบว่า
ชมพู่ค่ะ
ชมพู่เหตุผลอ่ะ
เนี่ยแป๊ะปัวแป๊ะปัวแป๊ะกล้วย แป๊ะปัวแป๊ะปัวมังแก้วหนูก็แป๊ะปัวปัวแกชูผมชมพู่
เหตุผลอะไร
ก็ไปได้ก็ไปได้
สามทีมสามทีมตอนนี้ตอบไม่เหมือนกันเลยคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แปะกัว คือชื่อเรียกของ มันแก้วครับ
เห็นไหม แป๊ะกัวแป๊ะกัวมันแก้วเห็นไหม
เขาบอกว่า คำเฉลยนะฮะแป๊กกัวเนี่ยเป็นชื่อเรียกของมันแก้ว ภาษาใต้ครับ
ภาษาใต้
เห็นไหม
เห็นไหมแป๊ะกัวแป๊ะกัว
ทำไมคุณอาร์ต
ไม่ใต้นี่ฮกเกี้ยนไงอย่างโง่สิ
ตีกันแล้วกรรมการตีกันแล้ว
ฉลาด
อย่าเพิ่งตีกันนะคณะกรรมการอย่าเพิ่งโอลหม่านไง
ทีมที่ชนะนี่จะมีสิทธิ์เลือกคณะกรรมการ
เลือกสามคนเลยได้ไหม
เลือกคน
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เรียกร้องขนาดนี้คือยังไงจะให้อาร์ตเลือกให้ได้
คุณแม่คะดิฉันเนี่ยก็เป็นคนที่เข้าครัวประจำเหมือนกันเลย
คุณแม่คะถ้าอยากมีเพื่อนเล่นเชิญเลยค่ะ อยู่บ้านอาจจะเหงาครอบครัวคนเดียว
ผมมีเหตุผลผมมีเหตุผลการเลือกผมมีเหตุผล
โอเคโอเคคุณอาร์ตเลือกใครครับ
ผมเพิ่งไปถ่ายรายการพี่ม้ามา
เออ
พี่ม้าเนี่ยในห้องเนี่ยยังไม่มีเครื่องครัวเลยพี่ม้าบอก ส่วนพี่ธงเนี่ยเพิ่งไปรายการเขามามีความรู้
มีความรู้
มีความรู้
ขอพี่ธงไว้ให้เราเถอะ
ฮะ
ขอพี่ธงไว้ให้เรา
เอาไปทำอะไรฮะ
เอามาเล่นกับพ่อ พ่ออย่าดึงวิกอีก
เพื่อนสาว
เพื่อนสาว
ขอเลือกพี่ไก่ครับ
เออ
พี่ไก่
พี่ไก่สรุปว่าคุณอาร์ตนะฮะได้พี่ไก่
หาผู้ชายก่อนนะคะ
ไม่แต่คุณนายเขาทำกับข้าวเก่ง
ใช่
พี่ไก่
แต่เขาไม่ให้ทำไงให้แค่ยืนดู
แต่ว่านอกจากเรื่องคณะกรรมการแล้วนะคะ
ยังไงป้าย
พี่อาร์ตกับคุณแม่มีสิทธิ์เลือกห้าแผ่นป้าย
เอาวันเกิดพ่อฮะวันที่เจ็ดครับ
เจ็ดคือ
หน่อไม้ดอง
เอาเอาวันเกิดแม่ฮะ
วันเกิดแม่วันที่อะไรครับ
สิบแปดครับ
หนึ่งสองสาม
เห็ดนางฟ้า
เอาวันเกิดเราวันเกิดเราสามสาม
ขิง นี่คุณยังไม่ได้อะไรที่เป็นเนื้อเนื้อเน้นๆเป็นหมูเป็นเผ็ดไก่เลยนะ
อ่ะอีกสองแผ่นป้ายค่ะ
หนึ่งครับหนึ่ง
ค่ะ
บวบบวบบว
บว
บว
พี่เลือกพี่เลือกอะไร
พี่เลือกสิบหก
อ่ะสิบหก
คุณน้าสิบหกนะครับ
สิบหก
คือ
ผักกาดขาวพี่อาร์ตคะ
หรือต้ม
ช่วงนี้ทานมังสวิรัติเหรอ
ใช่ครับรักษาสุขภาพ
ตอนนี้คุณได้แต่ผักนะฮะ
เดี๋ยวได้เลิกไหม
ได้เลือกค่ะอ่ะพี่ชมพู่คนนี้ทีมพี่ชมพู่มีสิทธิ์เลือกกรรมการ
พ่อเลือกใครพ่อเลือกเพื่อนสาวเร็ว
นั่นแหละ
พี่ดาวทอง
เดี๋ยวนะคะกรรมการมีสิทธิ์ปฏิเสธผู้เข้าแข่งขันได้นะคะ
ให้เลือกให้เลือกจะอยู่นี่หรือจะไปอยู่กับพี่มัม
นี่ แล้วฉันอะ
แต่พี่ม้าตัดสินใจจะประจำการตรงนี้เหรอครับ หรือว่า
อยู่ตรงนี้นะนะขออยู่ตรงนี้แล้วกัน
คือตอนนี้มันมีสิทธิ์หมดเพราะว่านี่คืออลหม่านจานใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
แขกรับเชิญจะเลือกกรรมการกรรมการจะไม่ไปก็ได้ มีสิทธิ์เลือกพี่ม้าตัดสินใจว่าประจำการอยู่นี่นะครับ
เออทำไมทีมสีเหลืองไม่เลือกฉัน ในเมื่อมีแม่ซึ่งเก่งอยู่แล้ว
ฮะ
และฉันก็ไปเป็นกำลังใจ
นั่นไง
ไม่เรื่องเลยอ่ะ
โอเคงั้นปล่อยคุณแม่ม้าอยู่นี้
อ่ะสรุปแล้วทีมสีเขียวก็ไม่มีคณะกรรมการประจำการนะคะ
ไปเลือกเปิดแผ่นป้าย
เปิดแผ่นป้ายสามแผ่นป้ายค่ะทีมพี่ชมพู่
พ่อ
อายุพ่ออายุพ่อหกสี่
พ่อ
พ่อหกสิบสี่พ่อผ่านช่วง
เส้นใหญ่
เออเส้นใหญ่
ขอเนื้อเนื้อพ่อ
อายุตัวเองบ้างเอาสามสาม
ต้นหอม
ต้นหอม
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
เออ ก็ยังดีดีเป็นเรื่องเป็นราว
พี่ธงเลือกอันหนึ่ง
เอาอายุตัวเองบ้างสามเจ็ด
สามสิบเจ็ดนี่เลย
เออเลือกอายุเราหมดเลยนะ
ปลาหมึกกล้วย
เยี่ยม
คราวนี้เป็นทีมทีมพี่มัมค่ะ
แปดสิบห้า
อายุตัวเองเหรอ
เบอร์นู่นเบอร์เมนู
เต้าหู้ยี้ค่ะ
ไหมแปดสิบแปด
ขึ้นช่าย
ใช่
เข้ากันได้ใช่ไหมพี่ม้า
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
ไข่เยี่ยวม้า
นี่อลหม่านไปแล้วข้อแรกนี่ยังเล็กๆ จิ๊บจิ๊บนี่แค่น้ำจิ้มมาเริ่มที่ข้อที่สอง
ค่ะ
คำถามข้อที่สองค่ะเตรียมปากกาเลยค่ะ
คำถามข้อที่สองนะครับพี่มัมครับ
พี่มัมพี่มัม
ตอบพิธีกร
อะไร
จับปากกาเตรียมตอบคำถามข้อที่สองค่ะ
ทีนึง
เขียนไปเขียนไปก่อน
เขียนอะไรล่ะ
ไม่เขียนสูตร
ฟังเขาก่อน
ควรจะมาควบคุมแล้วล่ะค่ะ
ไม่ไป
อ่าคำถามข้อที่สอง
คำถามข้อที่สองนะครับถามว่าแหวกม่านเจอมุ้งแหวกมุ้งเจอไหมแหวกไหมเจอเมล็ดคืออะไรครับ
ใครพลิกก่อนชนะนะคะพลิกก่อนชนะนะ
ง่ายง่ายเออจากแด้อะไรเล่า
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ยข้าวโพดถูกต้องพี่ชมพู่ครับตอบถูกครับ
เพราะฉะนั้นทีมพี่ชมพู่ชนะไปได้เลือกห้าแผ่นป้าย
ก็บอกให้รีบเขียนไง
อันแรกเขาขอเลือกห้าสิบ
อ่ะห้าสิบนะคะได้อะไรไปพริกไทยป่น
เอ้ยก็ดีนะ
พ่อ
เอาอายุแม่ห้าสาม
ผักกาดหอมค่ะ
พี่
เอาเอาจำนวนสามีเก้าสิบเก้า
เก้าสิบละคะ
สวย
นี่
มะขามเปียกเหลืออีกสองค่ะ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ปลาช่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมีเนื้อมีเนื้อ
ปลาช่อน
มีเนื้อปลา มีเนื้อปลา
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองนี่ครับ
ผงกะหรี่
แต่ตอนนี้พี่ชมพู่ได้ไปแปดวัตถุดิบแล้ว
ขอมีกระดาษบ้างไหม
โอเคต่อไป
ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ที่พี่อาร์ตเลือกสามแผ่นป้ายค่ะ
สามสิบสี่ครับ
หัวไชเท้าค่ะ
หกเก้าฮะ
หกเก้า
อุ้ยเลขดีจังเลยเลขมงคล
เลขมงคล
ปลาล่า
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไปกันใหญ่แล้ว
อีกหนึ่งค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดฮะใช่ครับผม
ผักชี ไม่มีเนื้อสัตว์เลยทีมพี่อาร์ตอ่ะทีมพี่มัมเลือกสามแผ่นป้ายค่ะ
พี่มัม
เอ่อสี่สิบสามค่ะเป๊กช่วยหน่อยสิ
ได้
ปลากระพง
โอ้โหดีอ่ะ
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่
ก
กระเทียม
สี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกเฮ้ยของดีมาอยู่ตรงโซนกลาง
เส้นสปาเกตตี้ค่ะ
เฮ้ยน่าสนใจ
สปาเกตตี้ปลากระพงใส่เต้าเจี้ยว
โอ้โห
ไม่ใช่ใส่นะ
เต้าหู้ยี้
คำถามสุดท้าย
อ่ะ
คุณตอบไม่ถูกแล้วกันคำถามนี้ถามว่าผักอะไรทำให้เราตกใจแบบสุด
ผักอะไรทำให้เราตกใจแบบสุด
ๆเอาละ
ไม่ตกใจผักหรอกตกใจคำถามเนี่ยตอนนี้
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าต้องตกใจ
ๆ เขียนเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ
กำลังเขียนนี่ไงมันเขียนเดี๋ยวพี่มาบอกว่าเขียนไม่ชัด
พลิกแผ่นป้ายเลยค่ะ
ผัก
เขาพลิกยัง
พลิกหมดแล้วค่ะ
เอ้ย
ผักชี
เขียนสวยเขียนสวย
ได้คำตอบแล้วทั้งหมด สาม ทีมด้วยกัน ช่วยช่วยอ่านชื่อผักแบบตกใจให้ฟังหน่อยได้ไหมคะแต่ละทีม
พร้อมๆกันหนึ่งสองสามเซ็กสตอ
อ่ะแล้วทีมพี่อาร์ตล่ะคะ
สารแหน่
เออ
โอ้
ไม่ยังดูไม่ตกใจเหรอ แล้วทางฝั่งนู้นล่ะ
ผักชี
เออเป็นไงไงอ่ะป้าเฉลยแทนพี่หน่อยนะผัก
โหละพา
โอ้
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
โอ้
อะไรวะ
โหละพาไง สรุปว่า
ตกใจไง
ไม่มีใครตอบถูก
ได้คนละสามแผ่นป้ายเท่านั้น
ให้ทางพี่มัมเลือกก่อนก็ได้
เอ่อ thirty-eight
มาเลย
thirty-eight
พริกขี้หนู
sixty-six
ฟักทอง
เออเออเธอของเธอเข้าท่าว่ะ
เอ่อสีเขียวอ่ะ twenty-two
มะเขือลาย
เขือลาย
ไม่เป็นไร
เอาอย่าลืมจดวัตถุดิบไปด้วยนะคะ
และนี่ก็คือวัตถุดิบของทีมสีเขียวและที่มีคุณมัมแล้วก็คุณบูบูอ้าวดูแล้วก็ได้ของค่อนข้างดีทีเดียวละว่าแต่ว่าจะเลือกทำเมนูอะไรดีล่ะครับ
อ่ะต่อไปทีมพี่อาร์ตค่ะ
ห้าสิบห้า
ฟักทอง
พริกแกงเขียวหวานค่ะ
โอ้ยดีเลยดีเลย
ห้าเก้าครับ
เครื่องเทศพิเศษ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคือเครื่องเทศพิเศษ
อันนี้มันมาเป็นชุดใหญ่จัดเต็มให้
เฮ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบมันคืออะไรอ่ะ
มันสามารถปรุงรสได้หลายแบบนะฮะ
สามสิบแปด
เขาเขามี
มะนาวเฮ้ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยอ่ะ
ส่วนทีมสีเหลืองอันน่าหนักใจไม่น้อยอะเพราะไม่มีเนื้อสัตว์เลย มาดูกันสิว่าคุณอาและคุณแม่จะจัดการอย่างไร
อ่าตอนนี้
อ่ะเหลือทีมพี่
เหลือทีมชมพู่สาม
สามแผ่นป้ายค่ะ
เอาวันเกิด สิบเอ็ด ค่ะ
เฮ้ยพริกแกง
พริกแกงไตปลา
พริกแกงไตปลา
แซ่บแซ่บไป
สามสิบ เก้า ถั่วงอกค่ะ
ขอเบอร์เจ็ดสิบสามค่ะ
เจ็ดสิบสาม
ครบนะฮะ
พริกหยวกค่ะอ่า
และสุดท้ายทีมสีแดงคุณชมพู่และคุณพ่อ ได้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีทีเดียว เห็นแล้วแล้วก็ไม่น่าหนักใจ
ถึงกับเครียดครับคุณผู้ชม
ถึงกับเครียด
มีความอลหม่านเกิดขึ้นในแต่ละสี ปล่อยให้ความอลหม่านเกิดขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วไปอลหม่านกันใหม่ในช่วงหน้าครับอลหม่านจานใหม่ครับ ทำอาหารกันแล้ว เครียดมากเลย
อันนี้ไม่มีอะไรเลยไง